ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามสนับสนุนหทหนึ่งเจ็ดจำนวนหนึ่งลำร่วมปฏิบัติการกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางมณฑลทหารบกที่สามสิบสองและหน่วยงานทหารในพื้นที่จังหวัดลำปางได้ขึ้นบินสำรวจที่ดอยพระบาทเป็นจุดที่เกิดไฟไหม้ป่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาและแม้ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วแต่ยังคงเฝ้าติดตามและเฝ้าระวังป้องกันโดยใช้อากาศยานหทหนึ่งเจ็ดขึ้นบินเพื่อทำการสำรวจและทำให้สามารถมองเห็นในระยะไกลและรู้จุดที่เกิดไฟป่ารู้ขนาดของไฟป่าเช่นไฟขนาดเล็กปานกลางหรือขนาดใหญ่อาจจะนำไปสู่การวางแผนชี้จุดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลาดตระเวนพื้นที่ภาคพื้นดินสามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากนั้นยังได้บินสำรวจเพื่อหาแหล่งน้ำที่จะใช้ในการดับไฟอีกด้วยโดยในขณะที่บินสำรวจพื้นที่เกิดไฟป่าโดยรอบดอยพระบาทตรวจพบกลุ่มไฟบริเวณเนินเขาเขตบ้านเมาะหลวงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางทั้งนี้ชุดปฏิบัติการบินกองทัพบกได้ปฏิบัติการโปรยน้ำดับไฟป่าพื้นที่ดังกล่าวช่วยป้องกันไม่ให้ลุกลามหรือเกิดซ้ำช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กให้ชาวลำปางมีสุขภาพดีมีอากาศที่สดใสต่อไป